หาเก็บหมากสีดาครับพี่น้อง แต่สิหมดรุ่นแล้วล่ะครับ หน่วยงามๆเลยครับพี่น้อง ใครมันจะได้เก็บแล้ว เอาออกใส่คูนะ เอาออกเอาออกจากถุง ต้นนี้ก็เก็บไปหลายแล้วล่ะครับพี่น้อง เก็บไปหลายแล้ว เหลือรุ่นหลังครับ เบิ่งต้นนี้สักนิด ต้นนี้ว่าท่านเก็บจากเสือนะครับเด้อนี่โอ้หน่วยใหญ่เจ้าว่าเบิ่ง เอาหักเลยแต่งกิ่งไปนำ ถึงเวลาเก็บแล้วครับพี่น้องเอาไว้หลายกะ เอาไว้รุ่นหลายกะมันขาวแห้งเพื่อกะบางเทื่อกับเปื่อยคือกันนะครับเด้อ ถึงเวลาเก็บแล้วครับ เก็บไปให้หลานนำครับพี่น้องหลานบ่เคยได้กินครับเพิ่นมาแต่กรุงเทพ เพิ่นเปิดเทอมแล้วเพิ่นมานะครับเนาะ โอ้ยหน่วยงามครับ ให้ทางพี่เลย โอ้ทางพี่ก็หน่วยงามได้นี่เด้อ เอาทางนี้ก่อน ทางนั้นให้แม่ยายดามาแก่เอาทางพี่แม่ยายดามาแก่มั้ง อ่ะแกะออกกัน ทางนี้นำ เก็บหน่วยขาวๆออก ซุมนี้ก็ เอาไว้ครับพี่น้องเวลามาหน้าเฮ็ดงานเมื่อยๆก็ได้ เก็บกินนะครับเนาะ เอาพริกมาแต่บ้านก็ มาเฮ็ดพริกกินอยู่หน้าเวลาเมื่อยๆครับเฮ็ดเวียกเมื่อยๆก็ พอได้แก้เมื่อยหย่อนอยู่ครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ก็งามเด้อนี่เด้อ ได้สิแก่ได้มือเดียวนำ เดี๋ยวให้มันจะได้มาแก่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอากระดาษห่อไว้กะกระดาษเปื่อยหมดครับ งามเลยครับเด้อนี่ มีแต่หน่วยงามครับหน่วยใหญ่ๆ ใช้ได้ เออ โอ้หลายๆเติบอยู่ตัวนึง เก็บหลายเทื่อแล้วล่ะครับพี่น้อง บางเทื่อลูกหลานเพิ่นมาหน้าเพิ่นก็มาเก็บเอาเองนะครับเนาะก็บ่เป็นหยัง ครับหน่วยงามเลยครับ สดๆจากสวนครับพี่น้องผลผลิตเจ้าของเองนะครับเนาะปลอดสารครับ ครับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเก็บบักซีดาครับ เก็บอยู่ไฮ่อยู่หน้านี่แหละครับพี่น้อง จะขอฝากคลิปไปซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ